คุณรู้จักมอลโดวาหรือเปล่า ประเทศที่ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในยุโรป เมืองหลวงของมันคือคีชีนาว เป็นประเทศเล็กๆ ที่ถูกโอบล้อมด้วยยูเครนทั้งทางทิศเหนือ ทิศตะวันออก และทิศใต้ ณ ชายขอบอันห่างไกลนั้น มีบ้านหลังเล็กๆ หลังหนึ่ง ในฤดูหนาว แม้แต่น้ำประปาในบ้านยังกลายเป็นน้ำแข็ง ลมหายใจที่พ่นออกมาจะกลายเป็นสีขาวโพลนในอากาศ นี่คือเรื่องราวของอันนา เด็กสาวที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้น ในวันที่เธอได้รับเงินเดือนครั้งแรกจากการทำงานในบริษัทไทยแห่งหนึ่ง เมื่อเธอกลับถึงบ้าน ซองจดหมายสีขาวที่วางอยู่บนโต๊ะไม้ตัวเก่า ถูกแม่ของเธอเปิดออกอย่างไม่ใส่ใจ แต่ทันทีที่เห็นสิ่งที่อยู่ข้างใน มือของแม่ก็หยุดชะงักลง ศูนย์ต่อหนึ่งตัว สองตัว สามตัว แปดศูนย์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 บาท นี่คือเงินเดือนของลูกจริงๆ หรือครอบครัวนี้มีรายได้ต่อเดือนเพียง ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ บาท บางครั้งบ้านก็ถูกตัดไฟจนต้องจุดเทียนกินข้าว ท่ามกลางความมืดมิดนั้น เงินจำนวนมหาศาลที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน แปดสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ บาท กลับวางอยู่ตรงหน้า มันคือผลตอบแทนจากการที่ลูกสาวแอบซุ่มเรียน ภาษาไทย เพียงลำพังโดยที่ไม่มีใครเข้าใจ หลังจากนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง แม่ก็กำซองจดหมายนั้นไว้แน่นแล้ว โอบกอดลูกสาวเบาๆ โดยไม่พูดอะไร ทำไมลูกสาวคนนี้ถึงเลือกเรียนภาษาไทย และทำไมประโยคเหล่านั้นถึงเปลี่ยนชะตากรรมของครอบครัวนี้ไปตลอดกาล โปรดสละเวลาสักครู่เพื่อฟังเรื่องราวนี้ ในหมู่บ้านทางตอนเหนือของมอลโดวา ที่ถูกปิดตายด้วยหิมะเมื่อฤดูหนาวมาถึง ผู้คนจะเบาบางลงจนเงียบเหงา ในตอนเช้าไอฝ้าเกาะเต็มหน้าต่างด้านใน มีเพียงเสียงฟืนที่ลุกไหม้เท่านั้นที่เป็นความอบอุ่นเดียวในบ้าน อันนาเกิดมาในครอบครัวเล็กๆแบบนั้น ในฤดูหนาวตอนเธออายุสิบขวบ บรรยากาศในบ้านก็เปลี่ยนไป พ่อที่ร่างกายสูบผอมล้มป่วยด้วยอาการไอและไข้สูง แม่พูดด้วยริมฝีปากที่สั่นเทาว่า แม่ขอโทษนะอันนา เราไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อยา อันนากุมมือที่ผอมแห้งของพ่อใต้ผ้าห่ม พยายามฝืนยิ้ม และบอกว่า พ่อคะ พอถึงฤดูใบไม้ผลิ เราไปป่าด้วยกันนะ พ่อสัญญาแล้วนี่นา พ่อพยายามลืมตาขึ้นมอง แต่ไม่มีแรงแม้แต่จะตอบกลับ ในคืนที่หนาวเหน็บท่ามกลางกองฟืนที่กำลังจะมอดดับ ลมหายใจของพ่อก็หยุดลง ราวกับไฟที่ถูกเป่า พ่อคะ พ่อได้ยินไหม ไม่ว่าจะเรียกหรือร้องไห้เพียงใด พ่อก็ไม่กลับมา แต่แม่ไม่ได้ร้องไห้ แม่จัดแจงผ้าห่มให้เรียบร้อยแล้วคลุมหน้าพ่อไว้อย่างสงบ พร้อมกระซิบว่า เรื่องร้องไห้เอาไว้ก่อนเถอะ ตอนนี้เราต้องคิดว่าจะรอดชีวิตต่อไปได้อย่างไร ระหว่างทางกลับจากพิธีศพ มีเพียงเสียงฝีเท้าที่เหยียบลงบนหิมะ แม่พูดเบาๆว่า อันนา ลูกเป็นเด็กต่อไปไม่ได้แล้วนะ ตั้งแต่วันนี้เราสองคนต้องช่วยกันรักษาบ้านหลังนี้ไว้ นับตั้งแต่นั้น ชีวิตคือความตรากตรำที่ต่อเนื่อง แม่ทำงานในฟาร์ม ส่วนอันนาต้องลาออกจากโรงเรียนตอนอายุ สิบห้า ปีเพื่อไปล้างจานในโรงอาหารของเมือง น้ำในฤดูหนาวเย็นจัดราวกับเข็มทิ่มแทงจนมือแตกและมีเลือดซึม เพื่อนร่วมงานถามว่าไม่เจ็บเหรอ อันนายิ้มตอบว่า เจ็บค่ะ แต่ถ้าหยุดมือ มันจะยิ่งหนาวกว่านี้ เงินเดือนของเธอคือ ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ บาทในคืนที่ไฟดับ และต้องจุดเทียนดื่มซุป แม่มักจะพึมพำว่าทำไมพระเจ้าต้องเอาเขาไปด้วยนะ อันนากุมมือแม่ไว้แน่นแล้วตอบอย่างสงบว่า หนูจะดูแลแม่แทนพ่อเองค่ะ หนูจะรักษาบ้านเราไว้ เธอไม่มีน้ำตา มีเพียงคำพูดนั้นที่สั่นไหวราวกับเปลวเทียนเล็กๆ ในคืนที่หนาวเหน็บ หลังจากเสร็จงานล้างจาน อันนาใช้ชายผ้าพันคอพันนิ้วมือที่แตกหยาบกร้านของเธอไว้ แล้วกลับบ้าน เมื่อเปิดประตูเข้าไป แม่กำลังจ้องมองกองฟืนที่เหลือเพียงน้อยนิด อากาศในห้องเย็นจนลมหายใจกลายเป็นสีขาว วันนี้งานที่ฟาร์มทำแค่ครึ่งวันเขาก็ไล่กลับแล้ว เขาบอกว่าจ้างคนเพิ่มไม่ไหว ยุคที่ทำงานแลกเงินได้ตามใจชอบมันจบไปนานแล้ว แม่พูดพลางกอดเขา อันนาพยักหน้าเงียบๆ แล้วเปิดโทรทัศน์เครื่องเก่า หลังภาพซ่าๆนั้นปรากฏสีสันและความวุ่นวายที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันคือละครไทย เด็กคนหนึ่งในจอโอบกอดแม่แล้วพูดว่า ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับตามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน แม้จะไม่เข้าใจความหมาย แต่ในอกของเธอกลับรู้สึกอบอุ่นอย่างน่าประหลาด หนูชอบคำพูดพวกนี้จัง ไม่รู้ทำไมมันถึงไม่รู้สึกเย็นชาเลย อันนาเผลอพูดออกมา แม่เงยหน้าขึ้นมองช้าๆ อันนา เรียนภาษาไทยไปจะมีประโยชน์อะไร ภาษานี้ซื้อขนมปังไม่ได้ ซื้อน้ำมันไม่ได้ มันมีความหมายตรงไหน หนูรู้ค่ะแม่ อันนากุมมือไว้บนตักสูดลมหายใจลึกราวกับกำลังหาคำพูด หนูรู้ว่าเราไปไหนจากหมู่บ้านนี้ไม่ได้ เราไม่มีเงินทำพาสปอร์ต แม้แต่ค่ารถเข้าเมืองยังเสียดาย แต่หนูกลัว กลัวที่จะต้องอยู่ตรงนี้ไปจนตาย โดยที่ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับโลกภายนอก แม่เงียบไปราวกับไร้คำพูด เธอไม่ได้มองออกไปข้างนอก การอยู่ไปวันๆน่ะทำได้ แต่การอยู่อย่างคนที่ไม่รู้อะไรเลย มันเหมือนกับการแค่หายใจทิ้งไปเฉยๆ มันเจ็บปวดนะแม่ หลังจากเงียบไปนาน แม่ก็พูดเบาๆว่า อันนา ลูกเหมือนพ่อขึ้นทุกวันนะ ดื้อรั้นไม่ยอมแพ้ ใครก็ห้ามไม่ได้ ไม่กี่วันต่อมา ครูเกษียณคนหนึ่งในหมู่บ้าน ก็นำแล็ปท็อปเก่าๆมาให้ เจอในโกดังนะ หน้าจอมีรอยร้าว ไม่รู้จะพังเมื่อไหร่ แต่ถ้ายังใช้ได้ก็ใช้ไปเถอะ อันนาประคองมันไว้ด้วยสองมือด้วยความซาบซึ้ง ในคืนที่มีไฟฟ้าใช้ เธอจะวางคอมพิวเตอร์ไว้บนโต๊ะ แล้วเปิดเว็บไซต์เรียนภาษาไทยฟรี สมุดโน้ตของเธอเต็มไปด้วยตัวอักษรที่เขียนอย่างเงอะงะ ฉัน คุณ รักขอบคุณ เธอพิมพ์ข้อความภาษาไทยสั้นๆ ลงในหน้าจอด้วยมือที่สั่นเทาว่า ฉันไม่อยากจบลงที่นี่ แม่มองดูเธอขณะกำลังเย็บผ้าแล้วพูดเสียงต่ำ การฝันเป็นสิทธิของลูก แต่แม่กลัว กลัวที่จะเห็นลูกต้องเสียใจในภายหลัง ในน้ำเสียงนั้นมีความสิ้นหวังเจือไปด้วยคำภาวนาเล็กๆ ในคืนที่เงียบสงัด สมุดของอันนาก็มีคำศัพท์ใหม่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคำ เช้ามืดฤดูหนาวที่ฟ้ายังไม่สาง อันนาเดินออกจากบ้าน ลมหายใจของเธอกลายเป็นไอสีขาว ทุกย่างก้าวบนพื้นถนนที่เป็นน้ำแข็งส่งเสียงกรอบแกรบ เมื่อไปถึงหลังร้านอาหาร มีเพียงแสงไฟริบหรี่ในครัว และกองจานที่รอเธออยู่ อรุณสวัสดิ์อันนา นิ้วแตกอีกแล้วใช่ไหม เพื่อนร่วมงานรุ่นพี่ถามด้วยความห่วงใย เธอยิ้มตอบ ไม่เป็นไรค่ะ แค่มีน้ำอุ่นให้ใช้ก็ขอบคุณมากแล้ว หลังความวุ่นวายในช่วงเที่ยงจบลง ปลายนิ้วของเธอแทบจะไร้ความรู้สึก แต่ระหว่างทางกลับบ้าน ฝีเท้าของอันนากลับเบาสบายอย่างน่าประหลาด เพราะที่บ้านมีสมุดโน้ตภาษาไทยรอเธออยู่ นั่นคือพลังใจเดียวของเธอ ทว่าคืนนั้น บ้านกลับมืดสนิท เพราะค้างค่าไฟจึงถูกตัดไฟ แม่ห่มผ้าห่มผืนหนาและถอนหายใจ ไฟดับอีกแล้ว ฟืนก็หมด น้ำมันก็ไม่มีเงินซื้อ ลูกยังจะนั่งที่โต๊ะนั่นอีกเหรอ อันนาจุดเทียนหนึ่งเล่มและพูดนิ่งๆ ต่อให้มืด หนูก็เรียนได้ค่ะแม่ หนูคำนวณแล้วว่าถ้าหนูหยุดเรียนภาษาไทย หนูจะไม่เหลืออะไรเลย แม่กลืนคำพูดที่อยากจะแย้งลงคอ และพูดด้วยเสียงสั่นเครือ ต่อให้เรียนไป ลูกก็ทิ้งหมู่บ้านนี้ไปไม่ได้หรอก เผชิญความจริงเถอะ ขนมปังมันสำคัญกว่าความฝันนะ อันนานิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง จ้องมองเปลวเทียนแล้วเอ่ยช้าๆ แม่คะ แม่เองก็อยากรู้ใช่ไหมว่า โลกนอกหมู่บ้านนี้เป็นยังไง พ่อเองก็คงอยากเห็น แม่เงยหน้าขึ้นด้วยความตกใจ พยายามจะเถียงแต่ริมฝีปากสั่นจนพูดไม่ออก อันนายิ้มบางๆ แล้วเปิดสมุดโน้ต เธอจับดินสอแม้ปลายนิ้วจะมีแผลแตก ในหน้ากระดาษเริ่มเต็มไปด้วยประโยคภาษาไทยที่เขียนอย่างตั้งใจ ทำงานทุกวัน แต่ฉันจะไม่จบลงที่นี่ แม่หันหลังให้เธอ จ้องมองเตาผิงที่ว่างเปล่าแล้วกระซิบ นอนเถอะ เดี๋ยวจะหวัดกิน เรื่องเรียนเอาไว้ก่อน น้ำเสียงนั้นไม่ใช่การประชดประชัน แต่มันคือคำภาวนาที่อ่อนแรงของคนเป็นแม่ ในคืนที่ฤดูหนาวยังไม่ผ่านพ้น อันนานั่งอยู่หน้าแล็ปท็อปเก่าๆ เครื่องเดิม แม้จะมีไฟฟ้าแต่ไม่มีฮีตเตอร์ ทุกครั้งที่หายใจจะมีหมอกสีขาวพ่นออกมา ทว่าแสงจากหน้าจอเปิดโลกใหม่ให้เธอ เธอพบแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนภาษาไทย อังกฤษ เธอรวบรวมความกล้าพิมพ์ประวัติส่วนตัวเป็นภาษาไทยที่ยังไม่แข็งแรงว่า ฉันอยู่ที่มอลโดวา ฉันอยากเรียนภาษาไทย ฉันอยากมีเพื่อน ช่วงแรกไม่มีใครตอบกลับ แต่เธอไม่ยอมแพ้ จนคืนหนึ่งมีข้อความส่งมา สวัสดีครับ ผมชื่อ สุชาติ อยู่ที่กรุงเทพพจน์ประเทศไทย คุณอันนาพยายามเรียนภาษาไทยเก่งมากเลยนะครับ วินาทีที่เห็นข้อความนั้น หัวใจของเธอเต้นรัว ราวกับว่าความพยายามของเธอถูกมองเห็นเป็นครั้งแรก ตั้งแต่นั้นมา ทั้งสองเริ่มสนทนากันสัปดาห์ละครั้ง สุชาติสุภาพมาก เขาไม่เคยหัวเราะเยาะภาษาของเธอ แต่จะค่อยๆสอนอย่างใจเย็น สวัสดีครับ อ้าปากกว้างอีกนิดครับ ใช่ครับ ออกเสียงตรงนั้นซะหน่อย เก่งมากครับ อันนาหน้าแดงด้วยความอาย แต่ก็พยายามออกเสียงตามซ้ำๆ แม่มองลูกสาวด้วยความกังวล ลูกคงไม่ได้โดนผู้ชายหลอกใช่ไหม อันนาส่ายหน้า ไม่หลอกค่ะแม่ เขาไม่เคยขอเงินหรืออะไรเลย เขาแค่บอกให้หนูพยายาม สุชาติบางครั้งยังทักทายแม่ของเธอผ่านหน้าจอด้วย สวัสดีตอนเย็นครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ แม่แม้จะสับสนแต่ก็ก้มศีรษะให้หน้าจออย่างเสียไม่ได้ สองปีผ่านไปตามฤดูกาล อันนายังคงทำงานล้างจานและเรียนภาษาไทยทุกคืน บางครั้งเธอเผลอหลับคาโต๊ะด้วยความเหนื่อยล้า ในตอนเช้าเธอมักพบผ้าห่มคลุมอยู่ที่ไหล่ ซึ่งแม่คงแอบเอามาห่มให้เงียบๆ โดยไม่มีคำชมหรือคำด่า มีเพียงแผ่นหลังที่เฝ้าดูอยู่ห่างๆ คุณอันนาครับ ตอนนี้การออกเสียงของคุณเป็นธรรมชาติมากเลยนะ เมื่อได้รับคำชมนั้น อันนาร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ และแล้วโอกาสก็มาถึง สุชาติส่งข่าวสำคัญมาให้ บริษัทไทยที่มีสาขาในมอลโดวากำลังหาคนสื่อสารภาษาไทยและภาษาท้องถิ่นได้ นี่เป็นโอกาสที่หายากมาก คุณอยากลองสมัครดูไหมครับ หัวใจเธอเต้นแรง แต่ความกลัวก็พุ่งพล่าน ถ้าล้มเหลวคนจะหัวเราะเยาะไหม ภาษาเราก็แค่พื้นพื้นอันนานั่งนิ่งที่โต๊ะจนดึกดื่น เช้าวันรุ่งขึ้น เธอเดินไปบอกแม่ หนูจะลองดูค่ะแม่ หนูอาจจะล้มเหลว แต่ถ้าหนูหนีตอนนี้ หนูคงเสียใจไปตลอดชีวิต แม่นิ่งไปครู่หนึ่งแล้ว ถามเสียงแหบพร่า ถ้าไปแล้วเจ็บตัวละ หนูกลัวค่ะ แต่หนูอยากลอง อันนาตอบ แม่หันหน้าหนีแล้วพูดเบาๆตามใจเถอะ แต่ถ้าลูกร้องไห้กลับมา แม่จะกอดลูกเอง วันสัมภาษณ์ผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์เครื่องเดิม อันนาประจันหน้ากับผู้สัมภาษณ์จากประเทศไทย ทำไมถึงเรียนภาษาไทยครับ เธอตอบด้วยเสียงสั่นเครือ เพราะหนูอยากหาสถานที่ที่หนูจะมีชีวิตอยู่ได้จริงๆ หนูรู้สึกว่าเบื้องหลังภาษาไทยมีความหวังรออยู่ค่ะ ผู้สัมภาษณ์ยิ้มอย่างอ่อนโยน ภาษาไทยของคุณพูดออกมาจากหัวใจนะครับ ไม่กี่วันต่อมา จดหมายตอบรับเข้าทำงานมาถึง พร้อมเงินเดือนเริ่มต้นที่ หก ศูนย์ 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 บาท อันนาวางจดหมายลงตรงหน้าแม่ แม่ใช้นิ้วที่สั่นเทาลูบกระดาษใบนั้น น้ำตาคลอเบ้า ลูก ลูกทำได้จริงๆหรือ คืนนั้น เสียงฟืนในเตาผิงดังเปรี้ยประ ราวกับเสียงแห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่ วันแรกที่เธอไปทำงานที่บริษัทไทยในมอลโดวา พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นดี อันนาเปิดประตูเข้าไปในสำนักงานพนักงานสวมสูทต่างก้มศีรษะทักทาย สวัสดีครับค่ะ เธอตกใจจนหยุดก้าว พนักงานหญิงรุ่นพี่คนหนึ่งยิ้มให้ การทักทายคือส่วนหนึ่งของงานที่นี่นะจ๊ะ หลังจบงานช่วงเช้า เธอได้ยินคำที่ยังไม่คุ้นเคย ขอบคุณที่เหนื่อยนะคะ แม้คนพูดจะล้า แต่พวกเขาก็ยิ้มให้กัน ทำไมเหนื่อยแล้วยังยิ้มล่ะคะอันนาถามพนักงานไทยคนหนึ่ง เขาตอบว่า เพราะมันคือสัญญาณว่าเราได้พยายามด้วยกันมาตลอดวันไงครับ คำพูดนั้นทำให้อันนารู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด ไม่กี่วันต่อมา เธอได้รับมอบหมายงานใหญ่ คือการเป็นล่ามในการประชุมร่วมระหว่างไทยกับมอลโดวา ท่ามกลางผู้คนมากมาย อันนาคอแห้งผาก ระหว่างการประชุมทางฝั่งไทย อธิบายอย่างรวดเร็ว อันนาหาคำศัพท์ไม่เจอจนนิ่งเงียบไป ห้องประชุมเย็นเฉียบลงทันที เธอพยายามจนแปลออกมาได้แต่น้ำสั่นเครือ หลังจบประชุม หัวหน้า ผู้จัดการประเสริฐ เรียกเธอไปหา อันนาห่อไหล่เพราะนึกว่าจะโดนด่า แต่ผู้จัดการกลับพูดด้วยสายตาที่อ่อนโยน คุณอันนาครับ ล่ามไม่ใช่คนที่ไม่เคยพูดผิด แต่คือคนที่พยายามส่งต่อความรู้สึก และเนื้อหาให้ถึงใจผู้ฟัง อย่ากลัวที่จะผิดพลาด จงใช้ภาษาไทยที่คุณเรียนมาอย่างเต็มที่เถอะ คำพูดนั้นทำให้น้ำตาเธอเกือบไหล คืนนั้นเธอส่งอีเมลหา สุชาติ คุณสุชาติคะ วันนี้ฉันเกือบจะล้มเหลว ฉันอยากจะหนีไป แต่หัวหน้ากลับบอกให้ฉันพูดด้วยใจ ฉันยังกลัวอยู่ แต่ฉันจะไม่หยุดตรงนี้ รอดูฉันนะคะ วันหนึ่งฉันจะยืดอกพูดภาษาไทยได้อย่างเต็มภาคภูมิ หนึ่งปีผ่านไป ผู้จัดการประเสริฐเรียกอันนามาพบอีกครั้ง คุณอันนา ผมคุยกับสำนักงานใหญ่ที่ประเทศไทยเรื่องความพยายามของคุณแล้วนะ ทางโน้นอยากให้คุณไปอบรมที่สำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพ คุณสนใจไหม ข่าวนั้นทำให้อันนาพูดไม่ออก อกสั่นรัว เมื่อกลับบ้าน เธอคุยกับแม่ แม่คะ เขาอยากให้หนูไปเมืองไทย หนูอยากไปแต่ก็ห่วงแม่ แม่หยุดมือที่กำลังทำซุป และพูดนิ่งๆ ไปเถอะอันนา แม่ไม่ได้เลี้ยงลูกมาเพื่อให้ติดอยู่ในหมู่บ้านนี้ ถ้าลูกเลือกแล้ว จงยืดอกก้าวไปเถอะ อันนาโผเข้ากอดแม่ทั้งน้ำตา วันที่เดินทาง เธอและแม่เดินไปตามทางเท้าที่เป็นน้ำแข็ง แม่กำมือเธอไว้ ถ้าเหนื่อยก็กลับมานะ แต่ถ้าหนีกลับมา ลูกจะเสียใจไปตลอดชีวิต จากนั้นแม่ก็ผลักเธอเบาๆ ให้ออกเดิน อันนาสูดลมหายใจลึก หนูไปก่อนนะแม่ เมื่อเครื่องบินลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิ โลกของอันนาก็เปลี่ยนไป พื้นที่มันปราบ ผู้คนเข้าแถวเป็นระเบียบ พนักงานก้มหัวกล่าว สวัสดีค่ะ ด้วยความนิ่งสงบและอ่อนโยน ที่ทางออกเธอเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยจากหน้าจอ สุชาติกำลังโบกมือให้ ยินดีต้อนรับสู่เมืองไทยครับอันนา คืนนั้นในหอพัก เธอส่งอีเมลหาแม่ แม่คะ ประเทศนี้กว้างใหญ่ และผู้คนใจดีมาก แม้หนูจะยังพูดไม่เก่ง แต่ที่นี่มองหนูในฐานะคนคนหนึ่งที่มีความสามารถ หนูจะลองสู้ดูค่ะ แสงไฟจากเมืองกรุงเทพ ระยิบระยับอยู่ข้างนอก นั่นคือรุ่งอรุณใหม่ของอันนา หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปในกรุงเทพ ขณะที่เธออยู่ในฝูงชนที่สถานีรถไฟฟ้าสยาม เธอพบว่ากระเป๋าสาพายหายไป ในนั้นมีทั้งเงิน พาสปอร์ต และเอกสารสำคัญ ตัวเธอแข็งทื่อราวกับถูกตะปูตอก สุชาติที่มาด้วยรีบบอก ใจเย็นๆ ครับ เราไปแจ้งตำรวจกัน คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ที่สถานีตำรวจ ตำรวจยื่นน้ำอุ่นให้เธอ อันนาบอกด้วยเสียงสั่นเครือว่า ของข้างในสำคัญมาก ตำรวจพยักหน้า ไม่เป็นไรครับ เราจะช่วยเต็มที่ ไม่ต้องกังวลนะครับ เราจะหาให้เจอ แทนที่จะโดนด่า เธอกลับได้รับความเห็นใจจนน้ำตาร่วง ขอโทษนะคะ ที่เป็นคนสะเพร่า ตำรวจยิ้มให้ เวลาลำบากเราต้องช่วยกันครับ สามวันต่อมา ตำรวจโทรแจ้งว่า มีคนเก็บกระเป๋าได้ที่สถานีและนำมาคืน ของทุกอย่างอยู่ครบ คนที่เก็บได้ไม่ได้ทิ้งชื่อไว้ อันนาพึมพำกับตัวเอง ทำไมประเทศนี้ถึงใจดีขนาดนี้ เธอเขียนบอกแม่ในเมลว่า คนไทยไม่ได้ใจดีแบบโวยวาย แต่เขาใจดีแบบเงียบๆ ที่พร้อมจะยื่นมือมาช่วย เมื่อเราเดือดร้อน หนูอยากเป็นคนแบบนี้จังคะ เมื่อการอบรมใกล้สิ้นสุด สุชาติถามเธอว่า คุณอันนา ถ้าคุณอยากใช้ชีวิตที่นี่ บอกผมนะครับ มีคนที่นี่รอคุณอยู่เสมอ อันนารู้สึกผิดที่จะทิ้งแม่มา แต่เมื่อเธอกลับไปมอลโดวาและถามแม่ แม่กลับตอบว่า ถ้าลูกยืนหยัดได้ด้วยตัวเองในต่างแดน นั่นคือความภูมิใจของแม่ ความภูมิใจมันยิ่งใหญ่กว่าความเหงาเสียอีกนะ สุดท้ายอาณาตัดสินใจรับงานที่สำนักงานใหญ่ในกรุงเทพพจน์อย่างถาวร วันที่เธอจากหมู่บ้านมา ลมที่พัดผ่านอบอุ่นขึ้นกว่าเดิม แม่ยิ้มส่งเธอ กินข้าวให้อิ่มนะลูก ถ้าอยากร้องไห้ก็โทรมา แค่นั้นแม่ก็อยู่ได้แล้ว อันนากลับมาที่กรุงเทพพจน์อีกครั้ง คราวนี้มันให้ความรู้สึกเหมือน บ้าน เธอคุ้นเคยกับน้ำจิ้มซีอิ๊ว การต่อแถวที่เป็นระเบียบ และการทักทายตอนเช้า เธอรู้สึกว่าตัวเองมีค่า เมื่อมีคนต้องการให้เธอช่วยแปลภาษา ชีวิตในประเทศไทยเข้าสู่ปีที่ห้า อันนาแต่งงานกับสุชาติมาสองปีแล้ว พวกเขามีลูกชายชื่อ น้องอัน วัยสองขวบ แม้จะยังพูดติดอ่าง แต่ลูกก็พูดคำว่าหมามีกลับมาแล้ว ได้ชัดเจน นั่นคือสมบัติล้ำค่าที่สุดของเธอ ในตอนเช้าที่มีไอควันจากน้ำเต้าหู้ อันนาขี่จักรยานไปส่งลูกที่เนอร์เซอรี่ อากาศตอนเช้าสดชื่นและหัวใจเธออบอุ่นอย่างประหลาด เธอยังคงทำงานเป็นล่าม แม้จะยุ่งแต่เธอก็มีความสุขในทุกวัน คืนหนึ่งเธอได้รับข้อความจากแม่ ลูกมีความสุขไหม แค่เห็นลูกยิ้ม แม่ก็พอใจแล้ว อันนาหลับตาลงด้วยความซาบซึ้ง สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเธอไม่ใช่แค่ภาษาไทย แต่มันคือความอบอุ่นของผู้คนที่เชื่อมั่นในตัวเธอ หากคุณที่กำลังอ่านเรื่องนี้อยู่กำลังกลัวที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ฉันอยากบอกคุณว่า วันที่คุณตัดสินใจเริ่มต้น คือวันที่คุณอายุน้อยที่สุดในชีวิตที่เหลืออยู่ของคุณ เสียงของลูกชายที่บอกว่า รักแม่ที่สุดดังขึ้นในบ้านหลังเล็กๆ ที่กรุงเทพ แห่งนี้ นั่นคือเสียงแห่งความสุขในบ้านเกิดแห่งที่สองของอันนา เพียงคำพูดคำเดียว สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ และถ้าเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้สามารถส่งถึงใจคุณได้ ฉันจะดีใจมาก ขอบคุณที่ติดตามจนจบ หากเรื่องนี้สะกิดใจคุณ หรือคุณมีประสบการณ์ที่คล้ายกัน โปรดแบ่งปันให้เราฟังในคอมเมนต์นะครับ ความคิดเห็นของคุณคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวหน้าครับ สวัสดีครับอี